สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่อง ดับเบิ้ลที ชาแนล ครับ นะครับวันนี้นะครับ จะมานำเสนอเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการตั้งเสียงกลอง หรือว่าการจูนเสียงกลองนะครับผม ซึ่งนะครับ เพื่อเป็นความรู้นะครับให้กับสำหรับมือกลองที่ เป็นมือใหม่นะครับ หรือว่ากำลังฝึกเล่นกลองอยู่นะครับ หรือว่าท่านใดที่นะครับอยากลองฝึกตั้งเสียงกลอง หรือว่าจูนกลองด้วยตัวเอง นะครับเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ให้สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม นะครับยังไงก็ หาก ผิดพลาดประการไหนผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่านะครับ ผมคิดว่าครับการตั้งเสียงกลองครับไม่มีผิดมีถูกนะครับ อยู่ที่ว่า ตัวเราชอบหรือไม่ชอบเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่า ทุกคนชอบเสียงไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับผม นี่คือเป็นแนวทางนะครับให้ทุกท่านนะครับได้ไปลอง ตั้งดูนะครับผม เดี๋ยวไปตั้งกันเลยครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะนะครับขันหนังออกให้หมดซะก่อนนะครับ แล้วก็เราก็ค่อยเริ่มตั้งกันใหม่เลยนะครับผม ขันออกให้หมดเลยนะครับ เริ่มต้นที่หนังล่างก่อนนะครับผม ตอนนี้เราจะเริ่มตั้งหนังใหม่กันนะครับผม ยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ดับเบิ้ลที ชาแนล ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ได้มีโอกาสมาทำคลิป นะครับ ให้ ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ ช่องของผมด้วยนะครับ นี่นะครับผม เราจะเห็นว่านะครับ เราขันคลายน็อตออกแล้วนะครับหนังมันจะย่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมใส่แส้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะ ขยับแส้นะครับนิดนึง ขยับแส้ออกนะครับ เพื่อ คลายแส้ผ่อนแส้ลงนะครับ เดี๋ยวไปขึ้นใหม่แล้วกันนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่ เราคลายน็อตออกนะครับเริ่มตั้งใหม่เลยตั้งหนังใหม่เลยมาเริ่มกันที่หนังล่างครับคลายน็อตออกให้หมดนะครับ จะเห็นว่าหนังนะครับมันจะย่นนะครับเพราะว่าเราคลายน็อตออกนะครับแล้วเราก็ เริ่มต้นที่หนังล่างกันก่อนนะครับ แล้วก็ ขัน น็อตทุกตัวนะครับเข้าไป นะครับให้แน่นกระชับพอตึงมือนะครับทุกตัวเลยนะครับผม นะครับค่อยๆขันเข้าไปนะครับ ให้แน่นพอตึงมือเราก็พอนะครับผม ลองเช็คน็อตทุกตัวว่าแน่นพอตึงมือหรือยังนะครับผมให้มัน กะเท่าๆกันนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เครื่องตั้งกลองนะครับคือเราใช้แค่ประแจขันกลองอย่างเดียว แล้วก็ใช้ความรู้สึกครับ ประมาณนี้นะครับพอได้แล้วตึงมือทุกตัวแล้ว นะครับ แล้วเราจะเริ่ม ขันหนังเข้าไปนะครับโดยใช้ประแจนะครับผมการขันหนังเข้าไป นะครับ ซะส่วนมากเลยนะครับ คือวิธีการนี้นะครับคือเวลาขันหนังเข้าไปปุ๊บส่วนมากนะครับเขาจะขันทะแยงกันนะครับ ขันหลักนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็มาหลักนี้ที่เยื้องกันนะครับผม ซะส่วนมากนะครับ แต่ ผมนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกครับเพราะว่ามันง่ายดีครับสำหรับผมนะครับ ผมจะขันไล่ไปเลยนะครับ ขันไล่ไปเลยนะครับผม อันนี้เพื่อความสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะครับ แล้วก็กะน้ำหนักมือเอานะครับ กะให้มัน น้ำหนักที่ขันประมาณ ให้มัน คือให้พยายามให้มันเท่าๆกันที่สุดแหละครับเพราะว่า เราไม่ได้มีเครื่องวัดเครื่องตั้งนะครับผมเราใช้น้ำหนักมือของเราขันเองนะครับ ขันไปเรื่อยๆนะครับขันไปเรื่อยๆเลยนะครับจน เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ อันนี้คือเป็นวิธีของผมนะครับที่ผมตั้งนะครับผม ผิด ถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า วิธีการแต่ละคนมันไม่เหมือนกันครับนะครับ ขันไปเรื่อยนะครับผม เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับจนกว่า จะได้ โทนนะครับจนกว่าจะได้ความตึงหย่อนที่เราต้องการหรือว่าโทนนะครับของหนังล่างที่เราต้องการนะครับ เรื่อยนะครับผม จนกว่าเราจะได้ ความตึงหย่อนตามที่เราต้องการนะครับสมมุติว่าผม ได้แล้วผมจะได้ประมาณนี้นะครับความตึงประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าผม หนังล่างผมเอาประมาณนี้นะครับ เราก็มา หนังบนกันเลยครับ หนังบนก็ทำในลักษณะเดียวกันนะครับผม หนังบนก็ทำในลักษณะเดียวกันนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้นะครับผม ทำในลักษณะเดียวกันนะครับแล้วก็ ชอบเสียง overtone น้อยมากขนาดไหนนะครับก็ เล็กซีนเลยครับแปะเลย แส้ก็ช่วงหย่อนก็ตามที่เราชอบนะครับ ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากครับหนังบนนะครับก็ทำให้มันคล้ายๆกันกับหนังล่างนะครับ เราก็ไล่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 มาเรื่อย ชอบโทนไหนนะครับก็เนี่ยผมก็ประมาณนี้ครับ นะครับ ก็พยายามให้มันเท่าๆกันทุกหลักนะครับพยายามเช็คหลักให้มันเท่าๆกันทุกหลัก เพราะว่า เวลาเราตีลงนะครับ เสียงมันก็จะ เป็นก้อนนะครับมวลมันก็จะออกมาชัดนะครับผม หนังล่างเหมือนกันนะครับ หนังล่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ช่อง ดับเบิ้ลที ชาแนล ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะครับ ถือว่า เป็นแนวทางนะครับในการที่ ให้นะครับ ผู้ที่ฝึกเล่นกลองครับหรือว่านะครับอยากจะ ฝึกตั้งเสียงกลองตั้งเสียงสแนร์ นะครับ เดี๋ยวลองไปทำกันดูนะครับยังไงผิดถูกยังไงผมขออภัยด้วย นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันครับขอบคุณครับ